ของคุณอ้อมก็เหมือนกันหรือไง
อันนี้พี่ตัดผมสั้นมาทำไมครับพี่
ร้อนละมั้ง
อ๋อโถเพิ่งบวชศึกมาครับนี่เพิ่งศึกมา
ก็อ้อมเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆหลายๆคนนะคะมีทุกอาการแต่ว่าอ้อมจะไม่ได้ปฏิบัติเยอะขนาดหยวนหรือ
ค่ะ
โอ้โหพี่
ทนได้เท่า
พี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตนะคะคือพี่โอ๊ตเนี่ยอยู่7วันวันที่4น้ำตาไหลวันที่3กูมาทำไมแต่ของอ้อมวันที่1กูมาทำไมวันที่2กูโทรตามแม่มารับโทษนะคะแล้ววันที่ 3กูไปเที่ยวอยู่แล้วเลยกูครบทุกอย่างไม่มีวันที่4กูไม่มี
เออชอบ
หมายถึงว่าไม่เอาโปรโมชั่นอะไรแล้วออกมาเลยอย่างนี้เหรอคะ
อะไรกูอยู่ที่เที่ยวแล้วเลยตอนนั้นอายุ14ค่ะ14 15 กูลาละเลยนะคะแล้วก็ไม่คิดว่า14ค่ะเพื่อนพาไปก็ไปตามเพื่อนสนุกดีสุดท้ายยุคนั้นยังมีพาเลทไปพาเลทวันที่ออกมาเลยค่ะสนุกจะแย่ต่างกันตั้งเยอะ
โอ้ยก็นะยังเด็กอยู่
แล้ววิธีที่อ้อมหนีนะคะพี่โอ๊ตจะดูรถใช่ไหมคะว่ารถจะมาจะไปอีนี่ไม่ทำอะไรเยอะหนีไปพับซองกฐินอยู่บ้านจานไม่ล้างไปล้างจานก็ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องทำตื่นตี 5มาส่องลายมือให้แดดมันเข้าให้แสงมันเข้าเมื่อไหร่วะกูจะได้กิน คือเป็นเด็กทุเรศอย่างนั้นนะคะแล้วก็ทิ้งไปเลย20 ปี มีกัลยาณมิตร
ตอนนี้พี่อายุ75
บ้าเพิ่งแซยิดไป
หยวน
อ๋อ
หมาดๆเดี๋ยวมันออกเลย
หยวนนี่เก่งคณิตศาสตร์มาก
ขอโทษครับโทษครับต่อครับต่อครับ
ช่วยเลยลืมเลยความจำยิ่งสั้นๆแก่แล้วด้วย
เอาต่อเลยค่ะป้าทอง
ทิ้งมา20 ปีครับทิ้งมา20 ปี
ทิ้งไป20 ปีตลอดเวลามีกัลยาณมิตรอยู่ข้างๆนะคะคอยเตือนคอยสอนคอยบอกทุกอย่างเลย แล้วก็เถียงเขา แบบเถียงหน้าด้านๆน่ะเขาบอกทำอะไรอ่ะมีสติไหมไม่มีสติก็บ้าแล้วดีก็นั่งพูดกันอยู่นี่ไม่มีสติก็พูดกันไม่รู้เรื่อง มันต้องมีสติคือไม่เข้าใจตอนนั้นไม่เข้าใจคำว่าสติแล้วก็อธิบายอะไรมาก็จะเถียงทุกอย่างนะคะเป็นลูกอีช่างเถียงเพราะคิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าตัวเองฉลาดก็เถียงเถียงเถียง จนมาวันหนึ่งอยากทำรายการธรรมะ อยากทำรายการธรรมะแต่อยากทำเพราะความไม่รู้และอยากรู้นั่นหนึ่งส่วนกับอีกอันหนึ่งช่วงนั้นเป็นเจ้าลัทธิแห่งความสุขค่ะจะมีความสุขมากชีวิตมีทุกอย่างมีความสุขสุขอย่างไม่น่าเชื่อเราเรียกความเลวว่าความสุขอะค่ะสมมุติเรามีแฟนหนึ่งคนเรามีกิ๊กสี่เราเรียกว่านั่นคือความสุข เราก็รู้สึกว่าโอ้การบริหารทุกอย่างแหมน่าจะไปเรียนเป็นบริหารจัดการทำทุกอย่างได้หมดอ่ะแล้วละเลิกไปนิดนึงอ่ะการมีแฟนหนึ่งคนเป็นสิ่งที่ดีมีได้ถึงจุดหนึ่งวิตกจริตค่ะแต่มีความสุขนะคะว่าแฟนคนนี้ดีทุกอย่างอนาคตหน้าที่การงานของเราอะไรทุกอย่างดีหมด และอยู่คิดได้ว่าและเกิดมันเลิกกับกูจะทำไงวะ แต่มันยังไม่ได้เลิกนะคะแค่คิดว่าถ้ามันเลิกกับกูกูจะทำยังไงวะเครียด
เป็นทุกข์ละ
แต่ไม่รู้ตัวว่าทุกข์นั่นเขา
อืม
รู้สึกแค่ว่า ภาพรวมเนี่ยยังสุขอยู่ยังสุขอยู่ไงคะยังสุขอยู่เพราะยังมีแฟน
อืม
ทุกอย่างยังดีแต่ก็เอ๊ะ แล้วไงวะเนี่ยไปปรึกษารุ่นพี่กัลยาณมิตร เขาก็เลยแนะนำว่าที่อ้อมคิดอยู่อ้อมเพี้ยนเพราะ อ้อมคิดถึงขั้นว่าถ้ามีแฟนอยู่แล้วมีความสุขกลัวเขาจะเลิกกับเราปัญหานี้มันง่ายมากก็ชิงเลิกกับมันเลยสิ คือจะเลิก
พี่คิดอย่างนี้จริงครับ
จะโกหกทำไมเรา จริงๆคือกลัวจะทุกข์ไงตอนนี้คิดว่ามีความสุขแล้วเอ้ยมีความสุขมันดีอย่างนี้เดี๋ยวถ้ามันเลิกกับเราเดี๋ยวลำบากเลิกกับมันเลยละกัน
กลัวผิดหวังกลัวผิดหวัง เออ เออ
ฝ่ายเอ้ย รุ่นพี่ก็บอกว่าเอ้ยหัดให้มันรู้จักอยู่กับปัจจุบันหน่อยไหมแล้วประกอบกับอยากทำรายการธรรมะก็เลย ครูบาอาจารย์ก็ให้โอกาสว่าเราลองไปฝึกดูไปทำงานกับท่านดูแล้วระหว่างนั้นก็พอฝึกไปมันก็ลดทิฐิบางอย่างอะค่ะเวลาเราไปนะคะเมื่อก่อนเราจะคิดว่าเฮ้ย นี่มาทำงานนะเว้ยมาช่วยรู้สึกตัวเองเจ๋งอะมาช่วย โทษนะคะต้องใช้คำว่ากูคิดว่ากูใหญ่กูแน่มากกูมาช่วยแต่พอทำไปทำมาต้องยกมือขอบคุณที่แบบขอบคุณที่เปิดโอกาสให้เราได้มีส่วนในการทำอะไรที่เป็นประโยชน์ แล้วมันเป็นการขัดเกลาจิตใจนะคะจนถึงวันหนึ่งพอทำได้นิดนึง มันก็ทำให้ใจเราบางอย่างเนี่ยมันเบาลง แล้วอ่ะก็มีสนใจไปลองนั่งสมาธิ แต่ก็ดีกว่าตอนอายุ14นิดนึงค่ะแค่ยังไม่กลับบ้านทันทีแต่มีหนีไปทำนู่นทำนี่ตามอัตภาพ คือป่วยนะคะเวลาป่วยเนี่ยปวดจมูกปวดหัว พระอาจารย์มาตามถึงที่เลยนะคะอุตส่าห์ไปนั่งหลบพระอาจารย์เหมือนรู้ใจ เอายาพ่นจมูกไหมโยม พระอาจารย์รู้ได้ไงคะว่าอ้อมปวดอ้าวก็โยมจับจมูกอาตมาก็ปวดอาตมาก็นั่งอ้าวครูบาอาจารย์พูดอย่างนี้ก็หนีไม่ได้มันก็เลยได้รับการผลักดันอะไรบางอย่างนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่อ้อมรู้สึกได้ว่า สำหรับอ้อมธรรมะน่าสนใจจุดเริ่มต้นอีกอันหนึ่งคือ มีพระอาจารย์ถามอ้อมว่า คุณอ้อมคุณเป็นคนนิสัยยังไง อ้อมก็บอกอ้อมใจร้อน ขี้โมโหท่านก็บอกว่าไอ้ใจร้อนขี้โมโหเนี่ยใครๆก็เป็น ไปหาตัวเองละกันว่าคุณเป็นคนยังไงนั่งคิดตั้งนานและสุดท้ายได้มาว่าการเป็นคน ชอบเปรียบเทียบ มันไม่ได้ทำให้มีความสุข เรามีความสุขอยู่แล้วเราไปเทียบกับคนอื่นปุ๊บเราก็ไม่มีความสุขติดดี เนี่ยแหละค่ะพอเจอจุดเนี้ยพอเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาความสุขที่เราคิดว่าสุขมันสุขจริงหรือเปล่าแต่พอเราไขข้อตรงนี้ออกว่า อ๋อเราติด ดีว่าเห็นคนอื่นทำไม่ดีเนี่ยและอึดอัดแค่นี้ก็ทุกข์แล้วพอคลายตรงนี้ได้มันมีความสุขขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเถียงกับธรรมะก็เลยมีความรู้สึกว่าค่อยๆกระดึบตัวเองเข้ามาทีละนิดเนี่ยค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็คงจะเหมือนกับธรรมะเนี่ยจะไปโดนใจ อะไรบางส่วนของแต่ละคนนะคะแล้วก็มีหลากหลายแล้วก็เชื่อว่าน่าจะใช้เพื่อบรรเทาทุกข์ของตัวเองได้ใช่ไหมคะโอ๊ต
ใช่ คือผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งเขาบอกว่าเวลาที่คนเราเกิดทุกข์เนี่ยเพราะว่าเหตุผลเดียวเลยใหญ่ ๆ ก็คือ ไม่ได้ดั่งใจตัวเอง ทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นเลย
ก็เพราะว่าเราเรามีตัวตนเยอะกันไงใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติธรรมแล้วอาจจะมาล้างใจแล้วทำให้เราแทนที่จะเพ่งโทษคนอื่นข้างนอกแทนที่
นะครับ ครับ
โอ้โห
จะเปรียบเทียบมากก็มาอยู่ที่ตัวเองบ้างมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มันมาแล้วค่ะมันมาแล้วค่ะมันมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
กัลยาณมิตรอย่าพูดอย่างนั้นสิอยากจะบอกว่านี่มาสนทนาธรรมนะไม่ต้องแฉที่ไหนเลยอ่ะนี่เราลิขสิทธิ์มาเลยเพิ่งรู้นะว่าพี่อ้อมมีแฟนหนึ่งคนแล้วมีกิ๊กอีก4
ครับ ทำไมฮะ
คน
มันเป็นการอุปมาเว้ย
พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับพี่
ไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นการ
อ๋อที่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อุปมา
พี่
ไม่ใช่
มันเป็นการอุปมา
อ้อมส่ง BB SMS มาที่ผ่านมาอ๋อจริงๆแล้วหนูคือเป็นสุขเล็กๆของพี่ปลายทางเหรอคะพี่อ้อมขา
ฉันมีเบอร์เธอตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อเหรอ